สวัสดีครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามข่าวสารอยู่ทุกวันเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วครับแอดมินค่อนข้างติดธุระจึงไม่มีเวลามากพอครับที่จะมาอัปเดตข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโดยอาทิตย์นี้น่าจะกลับมาเข้าที่แล้วโดยเราเนี่ยมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมโดยคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวโดยรวมนับตั้งแต่คลิปที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันครับโดยเรามาเริ่มต้นกันที่เมืองบักมุดกันก่อนครับ หลังจากที่เราอัปเดตความเคลื่อนไหวช่วงวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของเมืองบักมุดซึ่งอยู่ทางตะวันตกของหมู่บ้าน Klishchiivka ตรงนี้ครับ เมื่อวันที่ห้าเนี่ยมีการรายงานว่าทางยูเครนได้มีการลุกคืบเข้ามาใกล้กับหมู่บ้าน Klishchiivka ซึ่งปัจจุบันทางรัสเซียครอบครองอยู่ซึ่งความจริงนะครับพื้นที่ในช่วงวันที่ห้ากรกฎาคมเนี่ยทางยูเครนยึดได้มากกว่านี้แต่มันมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมออกมาครับโดยว่าวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับตรงนี้พื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับ มีการรายงานถึงการตีโต้กลับของทางรัสเซียเกิดขึ้นทางตะวันตกของ Klishchiivka ซึ่งแนวป้องกันของทางรัสเซียที่หมู่บ้าน Klishchiivka นั้นมีความแข็งแรงทางยูเครนมีความพยายามในการลุกคืบ Klishchiivka ในหลายครั้งมากแต่ยังไม่สำเร็จและในวันเดียวกันนะครับหลังจากที่ทางรัสเซียมีการตีโต้กลับบริเวณทางตะวันตกของ Klishchiivka ได้บางส่วนแต่ทางยูเครนครับก็มีการรุกมาจากทางเหนือของหมู่บ้าน Klishchiivka ตรงนี้รวมถึงมีการเคลื่อนกำลังนะครับยึดพื้นที่เพิ่มเติมบริเวณทางตอนใต้ของ Klishchiivka ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอซูมบริเวณทางตอนเหนือของ Klishchiivka นะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ทางยูเครนยึดเพิ่มได้ในช่วงวันที่เจ็ดกรกฎาคมและกำลังพยายามลุกเข้ามาบริเวณถนนสายหลักซึ่งเชื่อมเข้าสู่หมู่บ้าน Klishchiivka จุดนี้ครับเป็นจุดที่มีความสำคัญเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เป็นแนวสนามเพลาะที่ทหารรัสเซียได้มีการขุดเอาไว้สำหรับยับยั้งการลุกคืบจากทางยูเครนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับการมาจากถนนสายหลักหากในอนาคตนะครับมีการอัปเดตว่าทางยูเครนเนี่ยสามารถเข้ายึดสนามเพลาะบริเวณนี้ได้เนี่ยหมู่บ้าน Klishchiivka มีโอกาสนะครับที่ถูกทางยูเครนเข้าบุกยึดได้นอกจากความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นบริเวณหมู่บ้าน Klishchiivka แล้วนะครับยังมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นใกล้ๆกับทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองบักมุดครับในวันเดียวกันนะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนี่ยมีการรายงานว่าทางยูเครนได้มีการเคลื่อนกำลังเข้ามายึดพื้นที่ ซึ่งเป็นสีฟ้าเข้มตรงนี้ครับซึ่งอยู่ใกล้กับพื้นที่ควบคุมของทางรัสเซียในเมืองบักมุตซึ่งก่อนที่ทางยูเครนนะครับจะสูญเสียเมืองบักมุตให้กับทางรัสเซียบริเวณนี้ครับคือแนวตั้งรับสุดท้ายของทางยูเครนในช่วงนั้นซึ่งการขยับกำลังรบของทางยูเครนเข้าใกล้กับเมืองบักมุตเนี่ยอาจจะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับว่าทางยูเครนอาจจะมีปฏิบัติการบริเวณทางตะวันตกของบักมุตแต่แอดมินเนี่ยยังมองว่าน่าจะยังไม่ใช่การรุกโดยตรงทางตะวันตกเพราะต่อให้ทางยูเครนนะครับสามารถทะลวงทางตะวันตกของเมืองบักมุตเข้ามาได้ กองกำลังของทางยูเครนที่อยู่ตรงนี้ครับจะถูกห้อมล้อมจากกองกำลังของทางรัสเซีย จากหลายทิศทาง ฉะนั้นเนี่ยแอดมินมองว่า ทางยูเครนนะครับมีการตรึงกำลังทางตะวันตกของเมืองบักมุตเพื่อเตรียมความพร้อมครับหลังจากที่กองกำลังของทางยูเครนสามารถโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของบักมุตแล้วก็ทางตอนเหนือของบักมุตได้อาจจะมีปฏิบัติการการรุกในเมืองบักมุตเกิดขึ้นทีนี้ครับมันก็มีความเคลื่อนไหวออกมาอีกจุดหนึ่งครับบริเวณทางเหนือของเมืองบักมุตมีการรายงานออกมานะครับว่ากองกำลังของทางยูเครน ได้มีการลุกคืบและได้มีการเข้ายึดพื้นที่บางส่วนครับของหมู่บ้านเบอร์คิฟกาหมู่บ้านเบอร์คิฟกานะครับเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีความสำคัญหากทางยูเครนต้องการตีเมืองบักมุตคืนการรบบริเวณทางตอนเหนือของบักมุตจึงมีความสำคัญครับทางยูเครนเนี่ยพยายามเข้าตีเบอร์คิฟกาอยู่หลายครั้งนะครับก็สามารถค่อยๆลุกคืบไปได้เรื่อยๆและมีการอัปเดตออกมานะครับในช่วงวันที่สิบกรกฎาคมว่าทางยูเครนเนี่ยสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมครับที่เป็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้ซึ่งเราซูมเข้ามาดูนะครับจะเห็นว่ามีหมู่บ้านบางส่วนเนี่ยถูกทางยูเครนเข้าไปควบคุมแล้วเป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับการเข้าควบคุมพื้นที่ที่หมู่บ้านเบอร์คิฟกาอีกจุดหนึ่งครับก็ไม่ไกลกันมากนะครับใกล้กับหมู่บ้านลอสโดลิฟกามีการรายงานครับว่ากองกำลังของทางยูเครนเนี่ยได้มีการเคลื่อนกำลังลงมาครับและเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของหมู่บ้านลอสโดลิฟกาซึ่งมันเนี่ยก็อยู่ใกล้กับยาคอฟลิฟกาซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางรัสเซียก็ควบคุมบริเวณนี้อยู่มีโอกาสครับที่กองกำลังของทางยูเครนจะมีการเคลื่อนกำลังมาที่ยาคอฟลิฟกาหรือไม่อาจจะมีการเคลื่อนกำลังครับเข้ามาตีคลาชโนโปลิฟกาตรงนี้เพื่อเข้ายึดสามพื้นที่บริเวณนี้ครับ หากเราดูภาพรวมของเมืองบักมุตนะครับจะเห็นว่าปัจจุบันในทางยูเครนมีการเข้ารุกบริเวณทางตอนใต้ของบักมุตรวมถึงทางตอนเหนือของบักมุตหลายพื้นที่และมีบางพื้นที่เนี่ยเริ่มทะลวงแนวป้องกันของทางรัสเซียได้แล้ว ซึ่งการรบนะครับอาจจะกินเวลาอีกนาน หากทางยูเครนนะครับสามารถเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ได้ คิดว่าต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นโซเลดาครับ หากทางยูเครนนะครับเข้าตีโซเลดาได้เนี่ยมีโอกาสมากนะครับที่เมืองบักมุตจะตกเป็นเป้าหมายต่อไปสำหรับปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่ของทางยูเครน นอกจากนี้ครับขยับขึ้นมาทางเหนืออีกนิดนึงนะครับหมู่บ้านสไปตรงบริเวณหมู่บ้านสไปนะครับทางรัสเซียมีความพยายามในการเข้าตีอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้ครับ ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนนะครับตรงนี้ ทางรัสเซียเนี่ยเข้ามาควบคุมบริเวณส่วนหน้าของหมู่บ้านสไปเอาไว้ และมีการรายงานออกมาครับในช่วงวันที่สิบกรกฎาคมก็คือเมื่อวานว่าทางรัสเซียสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมบริเวณนี้ครับซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของหมู่บ้านสไปรวมไปถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนใต้ของหมู่บ้านสไปตรงนี้ครับพื้นที่สีเหลืองสถานการณ์ที่หมู่บ้านสไปนะครับมีโอกาสสูงมากที่หมู่บ้านแห่งนี้จะถูกโจมตีจากสามทิศทางเราก็ต้องคอยอัปเดตสถานการณ์ความเคลื่อนไหวบริเวณนี้กันต่อไปครับสูงขึ้นมาอีกครับบริเวณทางตะวันตกของเครมินาตรงนี้นะครับคือเครมินาและความเคลื่อนไหวเนี่ยเกิดขึ้นตรงนี้ครับ มีการรายงานนะครับว่าทางรัสเซียได้มีการลุกคืบมาจากทางตะวันตกของเมืองเครมินาซึ่งเป็นการลุกคืบจากภูมิภาคลูฮันส์เข้าสู่ภูมิภาคโดเนตซึ่งทางรัสเซียสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมได้บางส่วนนะครับโดยเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับวันที่สิบ กรกฎาคมยังมีความเคลื่อนไหวอีกจุดหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ตรงนี้ครับเกิดขึ้นในช่วงวันที่แปดกรกฎาคมครับท่านผู้ชมจะเห็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้นะครับมีการรายงานครับในช่วงวันที่แปดกรกฎาคมว่าทางยูเครนได้มีการเคลื่อนกำลังจากทั้งลิฟโนบิลจากโนโวดาลิฟกานะครับเคลื่อนกำลังพลลงมาเข้ายึดพื้นที่เพิ่มเติม บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้านลิฟโนบิลและก็โนโวดาลิฟกาถือว่าเป็นการยึดพื้นที่รวมไปถึงมีการรายงานครับว่าทางยูเครนยังคงพยายามนะครับเข้าตีอีกสองหมู่บ้านซึ่งอยู่บริเวณทางตอนใต้ของมาคาลิฟกาก็คือสตาโลไมออสกี้แล้วก็ยูโรไชเน่ซึ่งทางรัสเซียนะครับยังมีการวางแนวป้องกันสำหรับสกัดกั้นการลุกคืบของทางยูเครนอยู่จึงยังไม่มีรายงานนะครับถึงการเข้าควบคุมพื้นที่ของหมู่บ้านบริเวณนี้ ส่วนความเคลื่อนไหวในเพียตี้คลาสกี้นะครับก็ยังไม่มีการอัปเดตออกมาหลังจากที่เราอัปเดตไปในช่วงวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาหากมีข่าวสารอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวแอดมินจะทำลงในคลิปต่อไปนะครับหากมีการอัปเดตหลังจากที่เราอัดคลิปนี้ไปขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามกันอย่างเรื่อยมาขอบคุณมากๆจริงๆครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ